หิน
แก๊งไหนคะ
แก๊งของคุณบอสคุณโอ๊ตอ่ะคุณบอสคุณโอ๊ตแฟนคุณบอสอ่ะ
เอ้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่เมื่อกี้มาไลฟ์สดด้วยกัน
เอาไป เอาไปจีนไป มาหิน
ใจเย็น
นี่ไงถ้าหลงก็ให้มองข้างทางถ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ
มีคนเริ่มส่งคำคมมาแล้วให้เจ้าหญิงอ่าน
อะไรนะ
ซีอิ๊วขาวยังเป็นสีดำนี่ไงมีคนจำได้ด้วยเออ
มีคนเมื่อกี้ผมอ่านมันผ่านเขาบอกว่าอะไรนะ ถึงคุณจะเป็นเจ้าหญิงในละครแต่ผมอยากเป็นเจ้าชายในชีวิตจริง นี
อุ๊ยแม่นมาก
่
แม่นมาก
พี่บอสพี่โอ๊ตก็อยู่หัวหินใช่ครับ สั่งส้มตำยังได้มะละกอเลย
โอ้โหอันนี้แปลว่าดูจริงแปลว่าดูจริง
จริง แม่